สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตัวถ่างพวกคัสซีนะครับ เป็นไฮดรอลิกนะครับ จะดันคัสซีดัดคัสซีแล้วแต่เลยจะไปเป็นอุปกรณ์กู้ชีพก็ได้นะครับ หัวพวกนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้นะ พวกนี้สามารถถอดออกได้หมดนะครับ เราจะไปดันไป ดัดไปยืดแล้วแต่พี่เลยเป็นลมนะ ใช้ไฮดรอลิกนะ แล้วก็ใช้ลม เราจะกด control ให้ดู นี่ครับ นี่นะครับ ยืดได้ยาวนะ พอดีสายน้ำมันตรงนี้มันรั่วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้สายน้ำมัน นี่ครับ สายน้ำมันมันรั่วหน่อยนึงนะ รั่วตรงคอนี่ ขันไม่แน่นมั้งเดี๋ยวจัดการขัน ใหม่โอเคครับนี่ตัวนี้ดีดกลับนี่ปล่อยปุ๊บมันจะดีดกลับ เห็นไหมครับกดปุ๊บจะดีดกลับ ดันได้10 ตันนะตัวนี้นะ นี่กดปุ๊บปั๊บนะขึ้นเลย นี่นะครับ10,000 PSI ตรงนี้ตีที่10 ตันนะครับนี่10 ตันเห็นไหม นี่ตีที่10 ตันแล้วแต่พี่จะดันเลยตามสบายเลย โอเคนะครับ เนี่ยปลดตัวนี้จะดีดกลับหมด